ສະບາຍດີບັນດາທ່ານ ພົບກັບອ່າຊ່ອງ Janjao Channel เนาะ มื้อนี้บ่าว Janjao จะมารายงานสภาพอากาศเนาะ ประจำวันที่ สอง สิงหา อ่า สภาพอากาศอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะ อิงตามกรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์เพิ่นได้แจ้งเตือนออกมาเนาะ อิงตามแจ้งการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์ได้แจ้งเตือนภัยฝนตกหนัก วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หาที่ สี่ สิงหา ปี สองพันยี่สิบ เนื้อหามีดังนี้ พายุดีเปรสชันได้ก่อตัวอยู่ทะเลจีนใต้ในเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ จุดศูนย์กลางอยู่เส้นขนานที่ สิบหกจุดเก้า องศาเหนือ และเส้นแวงที่ หนึ่งหนึ่งสามจุดหนึ่ง องศาตะเวนออก ความเคลื่อนที่ไปทางทิศตะเวนตกหาทิศตะเวนตกเฉียงเหนือด้วยความไว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมเดียวกันมรสุมตะเวนตกเฉียงใต้ก็กำลังพัดแรงเพิ่มขึ้น พัดปกคลุมทั่วประเทศ ทั่วทุกภาคของประเทศลาว ในระยะวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หาที่ หนึ่ง สิงหา จะมีฝนตกในระดับค่อยหาปานกลางเป็นบริเวณกว้างและตกหนักอยู่บางท้องถิ่น
อันนี้ก็คือบรรยากาศ
แขวงภาคเหนือด้านตะเวนออก
เบือกเมฆเนาะลอย
ลงหาภาคกลางและภาคใต้เช่น หัวพัน เชียงขวาง เวียงจันทน์ ไชสมบูรณ์ บริคำไซ คำม่วน สะหวันนะเขต สาละวัน จำปาสัก เซกอง และอัตตปือเนาะ ในระยะวันที่ สอง หา สี่ สิงหาจะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง พร้อมจะมีลมพัดแรงในขอบเขตทั่วประเทศ เจ้า และนี่ก็คือหนังสือแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์เพิ่นได้แจ้งเตือนออกมาเนาะ ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด หาวันที่ สี่ สิงหา ก็จะมีฝนตกแรงเนาะในขอบเขตทั่วประเทศ อันเนื่องจากการก่อตัวของพายุดีเปรสชันเนาะอยู่ที่ทะเลจีนใต้ ก็ถือว่าเป็นผลดีเนาะให้แก่ชาวไร่ชาวนาที่เพิ่นต้องการน้ำในช่วงนี้ แต่ว่าก็เป็นผลเสียแก่พ่อค้าชาวขายเนาะ ก็ข้าพเจ้าเองก็บ่ได้ไปไสเนาะ มื้อนี้ตั้งใจว่าจะออกไปถ่ายคลิปรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ฝนก็เลยตกก่อนตกเบิดมื้อเลยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สองเนาะ มื้อที่บ่าว Janjao ถ่ายคลิปนี่เนาะ นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณอ่าทางเลขเก้าเนาะ บริเวณวงเวียนไดโนเสาร์ที่แขวงสะหวันนะเขตเนาะ